เรื่องเล่าหลอนจากประเทศญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงที่สุดในระดับโลกคือ เรื่องของโรงแรมอโคชิ Aokigahara หรือที่รู้จักกันในชื่อ ป่าแห่งการฆ่าตัวตาย ซึ่งตั้งอยู่ที่ฐานของภูเขาฟูจิในจังหวัดยามานาชิ ประเทศญี่ปุ่น เรื่องนี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของการฆ่าตัวตาย แต่ยังมีการเชื่อมโยงกับตำนานพื้นบ้านของญี่ปุ่น และความเชื่อเกี่ยวกับภูตผีและวิญญาณที่ยังคงอยู่ในป่าลึกแห่งนี้ ป่าอโคชิ Aokigahara Aokigahara หรือที่รู้จักกันในชื่อ จุไค ในภาษาญี่ปุ่น ซึ่งแปลว่าทะเลต้นไม้ เป็นป่าที่ตั้งอยู่ที่ฐานของภูเขาฟูจิ เป็นป่าที่มีความหนาแน่นและมืดทึบ ไม่มีการเจริญเติบโตมากเกินไปของสิ่งมีชีวิตและพืชพันธุ์ในป่า เพราะอุณหภูมิในพื้นที่ค่อนข้างเย็น และความหนาแน่นของต้นไม้ทำให้แสงแดดไม่สามารถส่องถึงได้ ในอดีต ป่าแห่งนี้ได้ถูกยกย่องว่าเป็นสถานที่ที่มีความลึกลับ และมีความเชื่อว่า เป็นที่อยู่อาศัยของวิญญาณที่ยังคงมีชีวิตอยู่หลังจากที่คนตาย เช่นเดียวกับในตำนานญี่ปุ่นบางตำนานที่กล่าวถึงสถานที่มรณะ หรือที่สิงสู่ที่เต็มไปด้วยวิญญาณ แต่ปัจจุบัน Aokigahara กลับมีชื่อเสียงในฐานะ ป่าแห่งการฆ่าตัวตาย เพราะมีผู้คนจำนวนมากเดินทางมาที่นี่เพื่อฆ่าตัวตาย โดยมีการรายงานเหตุการณ์การฆ่าตัวตายที่นี่ในแต่ละปี ซึ่งทำให้ป่าของ Aokigahara กลายเป็นที่รู้จักในหมู่ชาวญี่ปุ่น และนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาเยือนในลักษณะของการเดินทางที่ไม่ค่อยจะเป็นที่นิยม เรื่องเล่าหลอนจาก Aokigahara ในหลายทศวรรษที่ผ่านมา มีเรื่องเล่าหลอนเกี่ยวกับป่า Aokigahara ที่เป็นที่รู้จักในหมู่คนญี่ปุ่น และบางเรื่องก็มีการกล่าวถึงว่า ในป่าที่หนาแน่นและลึกลับนี้ อาจจะมีวิญญาณของผู้ที่เคยฆ่าตัวตายอยู่ในป่า บ้างกล่าวว่า ผู้ที่เข้ามาในป่าแล้วจะรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งติดตาม หรือบางคนได้ยินเสียงกระซิบหรือเสียงแปลกๆในป่า บางคนรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้พวกเขาหลงทาง เรื่องหนึ่งที่มีการเล่าขานกันคือ เรื่องของหญิงสาวที่ฆ่าตัวตาย ผู้ที่เคยเดินทางไปยัง Aokigahara เพื่อลงมือฆ่าตัวตาย หลังจากที่เธอเสียชีวิตอยู่ในป่ามานานหลายปี มีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เข้าไปในป่าด้วยความสงสัยและอยากจะสำรวจ ได้เดินทางเข้าไปลึกจนถึงจุดที่ไม่สามารถหาทางออกได้ พวกเขาเริ่มรู้สึกแปลกๆ และเมื่อมองไปข้างหน้า ก็เห็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ในความมืด หน้าตาเศร้าหมองและการแต่งกายที่มืดมิด หลายคนในกลุ่มเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่น่ากลัว และเสียงลมที่พัดผ่านทำให้เหมือนมีเสียงกระซิบหรือเสียงขอร้อง แต่พวกเขาไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามันคืออะไร เมื่อพวกเขาก้าวไปข้างหน้าพวกเขาก็พบกับการหายตัวไปของคนในกลุ่มบางคน อย่างไรก็ตาม ทุกครั้งที่มีกลุ่มคนหายไปในป่า หรือพบเห็นสิ่งแปลกประหลาด พวกเขามักจะบอกเล่าว่าได้ยินเสียงกระซิบที่บอกว่า อย่ามา หรือ ไม่ควรอยู่ที่นี่ แม้จะมีเรื่องราวเช่นนี้หลายครั้ง แต่นักท่องเที่ยวที่เข้าไปในป่ายังคงหลงไหลในความลึกลับของมัน โดยไม่คิดถึงผลที่จะตามมาหรือความเป็นจริงที่ซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้ ตามความเชื่อของญี่ปุ่น ป่า Aokigahara มีชื่อเสียงในหมู่นักเดินทางและคนท้องถิ่นว่า เป็นสถานที่ที่มีภูตผีที่ไม่ยอมไปจากที่นี่ ยิ่งกว่านั้น ในหลายตำนานทางญี่ปุ่นเกี่ยวกับการฆ่าตัวตาย เช่น ตำนานของโอโมอิชิมะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการบีบบังคับให้คนฆ่าตัวตายด้วยวิธีการต่างๆ ที่บางครั้งถูกมองว่า เป็นการสั่งสมจากวิญญาณที่หลุดจากกฎเกณฑ์ของโลกหลังความตาย เชื่อกันว่าในแต่ละปีจะมีผู้คนที่เข้าไปในป่า และได้รับผลกระทบจากวิญญาณของผู้ที่เคยฆ่าตัวตายไปแล้ว สิ่งนี้ทำให้หลายคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ถูกดึงดูดเข้าสู่จุดจบของชีวิตโดยไม่รู้ตัว ความเชื่อเหล่านี้ทำให้ Aokigahara กลายเป็นสถานที่ที่มีความหลอนและลึกลับในวงการความเชื่อของญี่ปุ่น ทุกปีเจ้าหน้าที่ตำรวจญี่ปุ่นจะเข้าไปในป่า เพื่อค้นหาผู้ที่ฆ่าตัวตายและลบล้างร่องรอยของการกระทำดังกล่าว จากการสำรวจของตำรวจพบว่า Aokigahara เป็นพื้นที่ที่ท้าทายในการค้นหา และยากที่จะหาทางออก เนื่องจากการไม่มีทางชัดเจนและต้นไม้ที่หนาแน่น จนทำให้ความรู้สึกของผู้คนที่เข้าไปต้องเดินหลงทาง การค้นหาผู้เสียชีวิตในป่าแห่งนี้ จึงเป็นเรื่องยากและต้องใช้เวลา สิ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความหลอนก็คือ การที่ตำรวจมักจะพบกับสิ่งของหรือร่องรอยที่ทิ้งไว้ในป่า บางครั้งเป็นเสื้อผ้าที่วางทิ้งไว้ในจุดต่างๆ หรือจดหมายที่เขียนด้วยลายมือที่ขอให้เจ้าหน้าที่ดูแลครอบครัว หรือเพื่อนๆที่จะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดหลังการจากไป Aokigahara หรือป่าแห่งการฆ่าตัวตาย เป็นสถานที่ที่มีความหลอนและลึกลับอยู่ในตัวเอง นอกจากจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณที่หลุดจากโลกนี้ไปแล้ว ยังเป็นสถานที่ที่มีการกระทำที่น่าสลดใจเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะมีความเชื่อและตำนานมากมายเกี่ยวกับวิญญาณในป่า แต่ก็ยังมีผู้คนที่ยังคงเข้าไปเยี่ยมเยียนป่าที่นี่อย่างต่อเนื่อง ทำให้ Aokigahara ยังคงเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในญี่ปุ่น ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับและหลอนที่สุด ในที่สุดความลึกลับของ Aokigahara อาจจะเป็นมากกว่าความหลอนธรรมดา เพราะมันเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความเศร้า และคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ